ออกจากบ้านเป็นครั้งแรก เจ้าใจกล้านักนะ คิดจะแหย่หนวดเสือหรือไง ท่านคำรามลั่นบ้าน ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้น ยังจะมีหน้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าอยู่ที่โรงเรียนอะยุยงให้นักเรียนแข่งข้อต่อกรมการศึกษา ยุยงให้เพื่อนไม่โกนผมใช่ไหม ผมก็บอกคุณพ่อว่า พ่อครับ ยุคนี้ไม่เหมือนกับยุคก่อนแล้วนะครับ ไม่เหมือนยังไง ผมตอบว่า พ่อเป็นคนอยู่ในสมัยราชวงศ์ชิง แต่พวกผมอยู่ในสมัยประชาธิปไตย อะไรคือสมัยราชวงศ์ชิง อะไรคือสมัยประชาธิปไตย คนที่อยู่ในสมัยราชวงศ์ชิง คุ้นเคยกับการเป็นทาสแบบคนสิ้นชาติ ส่วนคนที่อยู่ในสมัยประชาธิปไตย คือคนที่ได้รับการปลดปล่อยออกจากการเป็นทาสของคนสิ้นชาติแล้ว ผมยังพูดไม่ทันจบ คุณพ่อก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง เจ้ากำเริบเสิบสารมากไปแล้วนะ เป็นลูกริอ่านจะมาสั่งสอนพ่อแล้วเหรอ พูดจบพ่อก็ตบหน้าผมอย่างแรง ผมจึงพูดกับพ่อว่า พ่อครับ ที่ฝรั่งเศสมีนักปฏิวัติหญิงคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่มีเสรีภาพก็ตายเสียดีกว่า ไม่มีเสรีภาพ ตายเสียดีกว่ามันหมายความว่ายังไง ก็คือเสรีภาพสำคัญยิ่งกว่าชีวิตนะสิครับ ผมตอบ คุณพ่อจึงบอกผมว่า เอาล่ะ ถ้าเจ้าบอกว่าไม่มีเสรีภาพ ก็ตายเสียดีกว่า งั้นเจ้าจงไสหัวออกไปตายซะ ในเมื่อคุณพ่อพูดแบบนี้ ผมก็ยิ่งอารมณ์ฉุน ในคืนนั้นเอง ผมม้วนที่นอนเก็บเสื้อผ้า แล้วก็ออกจากบ้านไปเลย คุณพ่อบอกให้ออกไปตายซะ แต่ผมจะออกไปและจะมีชีวิตอยู่ หลังจากออกจากบ้านแล้ว ก็ไปขออาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนชั่วคราว แต่คืนนั้นนอนไม่หลับเลย เพราะว่าผมเป็นลูกชายคนเดียวในบ้าน แม้จะมีพี่สาว3 คน ถ้านับลูกชาย ผมจะเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน ถูกตามใจจนเคยชิน ทุกๆคืน คุณแม่จะเอาพัดมากระพือลม ให้ผมนอนหลับได้สบาย บางครั้งข้างหลังผมมีผดผื่นขึ้น คุณแม่ก็จะเอาแป้งเย็นมาทาให้ ในคืนนั้นไม่มีพัด ไม่มีใครเอาแป้งมาลูบหลังให้ ผมนอนพลิกไปพลิกมาก็นอนไม่หลับสักที ตอนนี้จึงรู้สึกว่าการหนีออกจากบ้านมีความทุกข์อย่างไร แต่ว่าไหนๆก็หนีออกมาแล้วนี่ จะมีหน้ากลับบ้านอีกได้หรือ ดังนั้นผมจึงไม่กลับบ้าน เมื่อตื่นขึ้นตอนเช้าก็รู้สึกหิว ดีที่ยังพอมีเงินติดตัวมาบ้าง สมัยนั้นข้าวของยังไม่แพงมากนัก ผมเห็นมีคนหาหมูสเต็กมาขาย กลัวคนอื่นเห็นก็เลยเรียกคนขายหาไปที่หน้าบ้านของบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่หลังประตูสวนสาธารณะ คนขายเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบ้านของผมเอง อันที่จริงไม่ใช่ ขณะที่เขากำลังปิ้งหมูสเต็กให้ผมกินนั้น นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าของบ้านจะเดินออกมากวักมือเรียกผม ผมไม่ทราบว่าเขาทำไมต้องทำอย่างนั้น อันที่จริงแล้วเขากำลังเรียกสุนัขของเขาและชี้มาที่ผม สุนัขตัวนั้นเลยวิ่งมาดมที่ขาของผม ผมคิดว่ามันจะเข้ามาเป็นมิตร แต่ผิดคาด มันกลับกัดผม จนถึงวันนี้ผมยังกลัวสุนัขอยู่เลย ผมคิดถึงบ้านมาก ขาก็ถูกสุนัขกัดบาดเจ็บ รู้สึกไม่สบอารมณ์ แต่ก็ไม่ยอมกลับบ้าน แม้คุณพ่อจะเป็นคนที่ใช้แรงงาน แต่ท่านก็เป็นคนมีจิตใจโอบอ้อมอารีและซื่อตรง คนงานทุกคนจึงนับถือท่านมาก ทุกคนถือว่าท่านเป็นหัวหน้าคนงาน ในฐานะหัวหน้าคนงาน เมื่อลูกชายหนีออกจากบ้าน ท่านจำต้องส่งคนงานออกตามหา ผมจึงคิดว่าถ้าผมไปอยู่ท่ามกลางฝูงชน ก็จะได้พบคนงานออกตามหาผม และพบคนงานของคุณพ่อเป็นแน่ และผมก็จะได้กลับบ้าน ดังนั้นผมจึงเข้าเข้าออกออกท่ามกลางฝูงชน ซึ่งอยู่ใกล้ที่ทำงานของคุณพ่อ แน่นอนไม่ช้าต่อมา คนงานของคุณพ่อก็พบเห็นผมเข้า เขาจับตัวผมไว้และส่งกลับบ้าน ผมรู้สึกดีใจอยู่บ้าง แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกกลัว กลัวว่าจะต้องโดนคุณพ่อลงโทษ ที่ไหนได้ เมื่อกลับถึงบ้าน คุณแม่ผมเหมือนได้ของล้ำค่ากลับคืนมา กอดผมไว้แนบอก ถึงแม้ว่าคุณพ่อจะมีสีหน้าที่เคร่งเครียด แต่ภายในใจท่านก็มีความยินดี ท่านไม่ได้ตีผมอีก ตรงกันข้าม กลับรักผมมากยิ่งขึ้น เพราะเหมือนกับว่าสิ่งที่สูญหายไปได้กลับคืนมา บุตรน้อยกลับบ้านแล้ว